สวัสดีครับ ผมชื่อ Patrick Siebrandt มาจาก ประเทศเยอรมันครับ ผมลูกเขยของคำสิงและ เครื่องสิทา ครอบครัวของผมอยู่ที่ประเทศไทยครับ ผมสงสารครอบครัวมากๆครับ พ่อดาและแม่ใหญ่ และก็ลูกๆของผม ไม่มีบ้าน มีบ้านสังกะสีเท่านั้นครับ ผมอยากทำบ้านใหม่ สำหรับครอบครัวครับ อาชีพของผมเป็นนักสถาปนิก ที่นี่ ผมทำแปลงบ้านแล้วครับ
ที่นี่จะทำห้องรับแขกอันใหญ่ และที่นี่ ห้องครัว เนี่ยห้องน้ำกับอ่างอาบน้ำ ที่นี่จะทำห้องนอนให้ลูกชายชื่อแจ็คและเนี่ยห้องนอนลูกสาวชื่อรถ ข้างๆจะทำห้องนอนให้พ่อดาแม่ใหญ่ที่นี่จะทำห้องนอนให้ลูกสาวชื่อจีน และที่นี่จะทำระเบียงอันใหญ่ เนี่ยบันไดและประตูเข้าบ้าน
ภรรยาของผมชื่อเต๋ว เต๋วอยู่กับผมที่ประเทศเยอรมันครับ บางทีอีกหลายปี เราอยากอยู่ที่บ้านนี้ด้วยครับ ผมรัก ลูกๆไทยของผมมากๆครับ อยากทำบ้านที่เมืองไทย ให้ครอบครัวของผมสบายๆครับ ตอนนี้จะมองดูหนังก่อสร้าง ขอให้มองดูสนุกครับ พบกันใหม่ที่บ้านดอนดูสวัสดีครับ